สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับโก๋ต้อม Channel กันอีกแล้วนะผม เรามีนัดกันนะฮะวันนี้วันที่1นะผมวันที่1ธันวานะฮะ บัตรรีสวิตตัวก็ยังไม่มานะครับเขาบอกว่าจะได้หลังวันที่1เป็นต้นไปนะแต่ก็ยังไม่ได้ระบุนะว่าวันไหนนะผม วันนี้เรามีกาชาล่างเข้านะผม มีกาชาล่างเข้าแล้วก็ คลิปเสกบอมนะเสกระเบิดนะเสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวรออัพลงอย่างเดียวนะฮะรอก่อนนะฮะผมใจเย็นๆนะฮะ ใจเย็นๆใจเย็นอ่ะ เรามาเริ่มก่อนเลยว่านะผมวันนี้นะฮะมีอะไรมาเข้ามาบ้างนะผมมี quest กลางพรขึ้นมา1 quest นะผมนี่นะ quest กลางพรนะ แล้วคุยเลย เปิดตาประทับปึ๊บมันก็จะมีคุกกี้ตกลงมาเต็มเลย นี่มันก็ให้เราเก็บคุกกี้แมนนะผม Gingerbread Man นะ เก็บไปนะผมตามที่มันต้องการนะ ถ้าคนเยอะๆแนะนำให้ปิดคนก่อนนะเนี่ยเขาเก็บเสร็จปุ๊บมันก็จะมีไอ้รูดอฟออกมานะผมเนี่ยรูดอฟ แล้วคุยที่รูดอฟนะผม ให้ เรียบร้อยนะผมฤดูหนาวคอมมานโดนะนี่นะผม ฤดูหนาวบนเกาะคอมมานโดนะ กดใช้ไปเลย ปึ้มเข้าไปนี่เงิน150,000นะผมแล้วก็มีโอกาสสุ่มนะแล้วก็ได้ค้อน1อันนะค้อนเราก็จะไปใช้ในกิจกรรมนี้นะผม นี่นะกิจกรรมตีโปลิงนะฮะนี่ได้อันนี้ด้วยนะ พลังทั้งหมดบวก2นะก็คืออตัด2สำหรับ MVP damage ที่ได้รับจาก monster ขนาดเล็ก3เซน คืออะไรวะ สำหรับ MVP damage ที่ได้รับจาก monster ขนาดเล็กบวก3เซนตีขนาดเล็กใส่ MVP อ่ะหาง ฝากสมุดเอามาฝากสมุดดีกว่านะเพื่อนเอามาฝากสมุดแล้วก็การ์ดนะผมการ์ด exclusive นะ Win ATK 3ทำให้ damage monster ธาตุน้ำบวก 5% นะเอามาฝากสมุดในการ์ดตรงนี้นะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมแจกใบฟรีเยอะแยะไปหมดนะผม แจกใบฟรีเยอะแยะไปหมดนะทุบในนี้จะได้นะผมก็ประมาณนี้นะทุบก่อนเลยป้องเข้าไปไม่ได้ ประมาณนี้แล้วก็มีตรงนี้นะผมมีที่ hotspot ขึ้นมานะฮะ นี่นะ Novice Supply Station มาแล้วนะผม เมื่อเช้าตัวละครของเพื่อนในกิลนะฮะของมารีจังนะ เจอดาบดาวตกมาเพื่อนเอ้ยแต่ว่ามีอาวุธด้วยแต่ว่ามีอาวุธด้วยเจอดาบดาวตก ราคา 1.5M นะผม 1.5M ในนี้นะส่วนในตลาด10กว่า M นะ <laughs> มารีถามซื้อคุ้มไหม <laughs> จะติดดอยไหมผมบอกให้ซื้อไปเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใจความสำคัญข้างล่างกันดีกว่านะผมแล้วก็มีนี่นะผมในเติมเงินนะฮะ ผู้ที่ยอมเสียเหรียญแมวนะจะมีกล่องนี้ขึ้นมานะผมเนี่ยในกล่องนี้นะ กล่องนี้นะผมเมื่อเปิดรับนะเพื่อเปิดนะฮะจะได้รับ Oracle Crystal 15 อันนะผม Oracle Dust 12 อันนะฮะ Mora Coin 10 อัน และมีโอกาส 25% นะผมได้ Gingerbread City นะฮะ Commemorative Card <laughs> อ่านว่าอะไรวะ คอมเมนคอม มีโม ช่างมันนะครับได้ตั๋วฮะได้ตั๋ว1ใบนะ เพื่อแลก Limited Hardware นะผมก็คือไอ ที่เห็นนะตามเพจกันน่ะ มันคือหมวกไอ้นั่นน่ะ ผมก็ ไม่มีแมวจะสุ่มให้ดูนะ แล้วก็มีบัตร VIP เดือน 12 นะผม หางมันเป็นหลังนะผมไอกล่องเมื่อกี้มันเป็นหลัง1%นะ ฝากสมุดได้1%แล้วก็เป็นหลังตีบอส 15% นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยววันที่10นี้นะผม วันที่10เราจะมาเจอกันตู้กลางนี้นะฮะตู้นี้นะวันที่10นะ ตู้ Time Machine เนี่ยนะ เราจะมาดูกันว่า มันจะมีอะไรรีบ้างนะผมมันจะมีอะไรรีบ้างวันที่10นะ10ธันวามันจะรีแล้วนะครบ3เดือนนะแล้วก็มาดูนี่ครับผมตู้ที่เป็นพระเอกของเรานะฮะ วันนี้นะ เช็ค rate กันไปนะผมมีอยู่494ใบเลยนะนี่ตัวเด็กนะ นี่ตัวไก่ผมนะตัวไก่เวล94ผมก็เก็บเนี่ย เดือนนี้ตัวหลักผมตั๋วไม่เยอะนะผมก็เลยเอาตัวนี้มาเปิดแทนนะเนี่ยนะ แล้วก็มีสำรองนี่อีก 16,000 นะ <laughs> มาวันนี้เรามาดู rate กันนะผมเดี๋ยวเอาให้มันถึง500ใบดีกว่านะ เอามันถึง500ใบดีกว่า6ใบ ตั๋วฟรีเฮ้ยมัน30เนาะ6 5 30เอา ให้มันเต็ม600ใบดีกว่า โอเค ตั๋วฟ้า600ใบ ตั๋วฟ้า600ใบถ่ายรูปไว้ก่อน เป็นหลักฐาน อันนี้เราก็เช็ค rate กันได้นะ มาเรามาดูของข้างในกันหน่อยดีกว่านะผม นี่นะผม The Night Before Christmas Man นะผม Christmas นะฮะThe Night Before Christmas นะผม วันที่1ธันวาถึง1มกรานะผมตู้กาชาปองเดือนธันวาคมนะฮะเรามาดูของรายละเอียดข้างในกันดีกว่านะผม นี่นะผม เหมือนเดิมนะ6ชิ้นนะล่างสุดนะผมของขี้เกียจนะไว้ฝากสมุดนะเป็นส่วนใบหน้านั่นเองนะนี้เป็นจมูกรูดอฟนะ เป็นจมูกรูดอฟฝากสมุดได้เลือก60 defense 4นะผมไม่ต้องไปดูความสามารถนะกระลัวนะ <laughs> แล้วการนี้เป็นหางนะเป็นหางไอ้หางนี้น่ารักนะนี่หางนี้น่ารักนะผมเป็น Elf Snow Knight นะผม Elf Snow Knight เด็กขายไม้ขีดนะเป็นเด็กขายไม้ขีดไฟนะ ไฟ ATK บวก 2% นะสร้าง damage นะ สร้างการ damage monster ธาตุดินแรงขึ้น <laughs> มันทำไมชอบแปลงงงๆมันก็เขียนว่า damage monster ธาตุดินแรงขึ้นไปเลยก็จบนะ ฝากสมุดได้ ATK 4 MATK 4 นะผม แล้วก็นี้เป็นหลังนะ หลังนี่เป็นหลังดาบคริสต์มาสนะผม อันนี้น่าจะใส่เป็น flare ได้นะ น่าจะใส่เป็น flare ได้ เลือด60 M Defense 4 นะผม แล้วก็มาชิ้นที่เป็น Exclusive ของเรานะผมเนี่ย 7% 6% 5% นะ นี่นะผมเริ่มไล่จากอันนี้ก่อนนะฮะ ไม้ค้ำยันเสียงดังนะผม นี่นะ มันเป็นส่วนปากนะ นี่แล้วก็จะคาบไว้อย่างนี้นะ M Damage Speak เนี่ยคือ M Pen นะผมเท่ากับ M Pen 4 นะ M Pen 4 เมื่อโจมตีเป้าหมายมีโอกาส 100% นะผมทำให้เป้าหมายเข้าสู่สภาวะ <laughs> เข้าสู่สภาวะ stun นะผมต่อเนื่อง 2 วินาทีนะผม 2 วินาทีแล้วก็ delay cooldown นะผม 10 วินาทีนะ จะทำให้ stun ได้อีกครั้งนะ ถ้าเกิน 10 วิก็จะ stun ได้อีกครั้ง แต่ถ้าเขากัน stun 100ก็ไม่มีประโยชน์นะ <laughs> ฝากสมุดได้ ATK 6 MTK 6 นะฮะอันนี้ใช้ได้อยู่นะ อันนี้เอามาใส่เดี๋ยวเอามาใส่เสกระเบิดได้นะ แรงอยู่นะ M Pen อ่ะ แล้วก็มาชิ้นที่ 6% นะครับผม เป็นส่วนหัวนะฮะเป็นส่วนหมวกนั่นเองนะฮะนี่ ก็จะออกแนวเดียวกับพวกหมวกแกะหมวกอะไรพวกนั้นนะฮะเนี่ยนะ หมวกแกะมันเพิ่มอะไรวะมันเพิ่ม sleep ใช่ไหม sleep แล้วก็เลือด 8% ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันฮะอันนี้เลือด 8% แล้วกัน freeze 25% ฮะ กัน freeze ใส่หมวกใบนี้แล้วกัน freeze 25% เลยนะถ้าว่าใครที่ส่วนหัวยังขาด freeze ก็เอานี้ไปช่วยได้นะผม แล้วก็เนี่ยนะฮะมีอันนี้อีกนะ ภายใต้สภาวะ freezing นะผม damage กายภาพนะกับ M damage reduction นะเพิ่มอีก 15% นะ ถ้าเราติด freeze นะ เราจะเพิ่มอีกอย่างละ 15% นะก็คือจะถึกขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ก็น่าสนใจนะ สายถึกก็น่าสนใจอยู่นะ น่าลองเอาไปเล่นกัน แล้วก็ ฝากสมุดได้เลือด 120 นะผม แล้วก็มาชิ้นสุดท้ายนะ ชิ้น Exclusive ของเรานะผมคำอวยพรคริสต์มาสนะผมนี่นะ เป็นประเภทสีสันเหมือนกันนะผมนี่เป็นเขากวางนี่นะเขากวางคริสต์มาสนะผมสีฟ้า skill damage บวก 12% นะฮะ skill damage บวก 12% อันเนี้ยถ้าตัวหลักผมได้นะ ผมจะเอามาทำคลิปเทียบให้กับ หมวกอะไรวะ หมวกเรือกับหมวกยูนิคอร์นนะไม้ยูนิคอร์นเดี๋ยวลองเทียบดูนะ ถ้าได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ช่างหัวมันนะ <laughs> เมื่อใช้ skill นะผมใช้ SP เพิ่มขึ้นนะ ใช้ skill SP ขึ้นเพิ่มขึ้น 12% แล้วก็เพิ่ม cast time ของเรานะเพิ่มนะผมเพิ่ม cast time นะอีก 12% คือล่าช้าขึ้นนะ 12% แล้วก็ฝากสมุดได้ ATK 1 MAK 1นะฮะตามนี้นะ damage skill 12นะ skill damage 12% นะ อ่ะมาเรามาลองกันดูดีกว่านะผม ว่าเราจะได้อะไรจากตู้นี้บ้างนะผมกดที่เผลอไว้ก่อนเลยนะฮะ กดที่เผลอไว้ก่อนเลยนะฮะดูนะ600ใบนะจะได้อะไรบ้างนะผมซ้ำมานะผมต่อมาเลยนะฮะ ทีที่2นะ มาดู rate เฮ้ย rate ดีว่ะ เฮ้ยที2ทีออกเลยว่ะ เฮ้ย rate ดีอะเนี่ยลองเปิดไปเรื่อยๆดิ เฮ้ย rate สวย rate สวยเฮ้ย rate มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยโหตัวหลักผมต้องหาอะไรมาเปิดแล้วเนี่ย rate มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ กด2ทีออก2ทีอ่ะ เขาแจกหรือเปล่าวะ อาจจะแจกคริสต์มาสนะผม เซิร์ฟเวอร์อาจจะแจกคริสต์มาสนะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันเกินไปปะเนี่ย3อันเนี่ย เฮ้ยใช่ปะเนี่ย rate รั่วปะเนี่ยเฮ้ยเพื่อน rate รั่วเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย rate รั่วว่ะ rate รั่วว่ะ rate รั่ว rate รั่ว เพิ่งจะโอ้โหหมดไปกี่ใบเองเนี่ย4อันแล้วอ่ะ เฮ้ยผมว่า rate มันรั่วว่ะเพื่อน รู้ได้600ใบเนี่ยจะได้กี่อัน เอามันอย่างนี้กันไปเลย ได้ครบตู้ไหม โห rate ออกง่ายอย่างนี้ไม่หนุกว่ะ rate ออกง่ายอย่างนี้ไม่หนุกเลยว่ะ ขาดอันนี้อันนี้นะขาดสองอันนี้ เฮ้ยมันออกง่ายอ่ะเพื่อนนะ1 เซนเนี่ยออกแล้วเนี่ยปากเนี่ย ขาดอย่างเดียวนะขาดอะไรนั้น ขาดหมวกเลือด นี่ไงเรียบร้อยครบแล้ว ครบทั้งตู้แล้วเพื่อน ยังเหลืออีกตั้ง210ใบนะ600ลบ210ใบหมดไปเท่าไหร่นะดูมา จริงๆถ้าเอาแค่ 1% ก็ครบไปแล้วนะครบไปตั้งแต่ทีที่2แล้วนะ มันออกง่ายออกง่ายเพื่อนๆ rate อันนี้ดี rate นี้ดี600ลบ210เท่ากับหมดไป390ใบเองได้ครบทั้งตู้เลย390ใบ โอ้โห มาแล้วขนาดนี้ มาให้ผมขนาดนี้ เอาไว้ใช้อันนึงเลยเอาไว้ใช้อันนึง ที่เหลือย่อย โอเคที่เหลือย่อยนะผม ก็จะประมาณนี้นะผมเนี่ยครบทั้งตู้แล้วที่เหลือก็ย่อยทิ้งไปนะมีใช้อันเดียวพอ ย่อยทิ้งไป เอาใบไว้เปิดรอบหน้านะ <laughs> เฮ้ยกูแลกไปแล้ว ไม่ได้เหรอ โอเคได้ละ แล้วประมาณนี้นะคลิปนี้มีประมาณนี้นะเดี๋ยว ผมจะรีบลงไอ้นี่ให้นะ ผมจะรีบลง คลิปเสกระเบิดให้นะผมแล้วก็วันศุกร์นี้นะฮะวันศุกร์นี้อย่าลืมนะฮะเรามีนัดกันนะออฟแมวแจกนะฮะเรามีนัดกันออฟแมวแจกนะวันศุกร์นี้นะ อย่าลืมนะอย่าลืมมานะวันศุกร์นี้ เหมือนเดิมนะ 6:30 นนะ 6:30 นผมเลิกงานกลับมาถึงบ้านน่าจะประมาณ 6:30 นนะแล้วก็ stream เลยนะ แจกนะผมรอบนี้ต้องดีนะฮะรอบนี้ต้องเด็ดนะรอบที่แล้วแม่งออฟกระหลัวมากนะผม วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะผมช่วงนี้งานผมเยอะนะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะอาจจะเจอกันในไลฟ์ได้บ่อยหน่อยโอเคอยู่นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมลากันไปก่อนนะฮะ See you นะผม สวัสดีครับ